อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตะกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา ใกล้กัน ให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันกับคุณครูฟางนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆก็เรียนรู้เรื่อง วันแม่แห่งชาติ วันแม่แห่งชาตินะคะ ก็จะตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกๆปีค่ะ และในวันนี้คุณครูฟางก็จะมาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับวันแม่แห่งชาติด้วยนะคะ เริ่มจากคำแรกเลยค่ะ Mother's Day Mother's Day เด็กๆลองออกเสียงตามครูฟางสิคะ Mother's Day แปลว่าวันแม่แห่งชาติค่ะ ต่อมานะคะ วันแม่แห่งชาติก็จะมีสีประจำด้วย นั่นก็คือ สีฟ้า สีฟ้าเป็นสีประจำวันแม่นะคะเด็กๆ สีฟ้าภาษาอังกฤษว่า Blue Blue เด็กๆลองออกเสียงตามครูฟางสิคะ Blue แปลว่า สีฟ้า ต่อไปค่ะ ดอกไม้ประจำวันแม่ค่ะเด็กๆ ดอกไม้ประจำวันแม่ก็คือดอกมะลินั่นเอง ดอกมะลินะคะ ภาษาอังกฤษว่า jasmine jasmine เด็กๆลองออกเสียงตามครูฟางสิคะ jasmine ต่อมาค่ะ บางคนไม่ได้มอบแค่ดอกมะลิใช่ไหมคะ บางคนอาจจะมอบสิ่งนี้ด้วยค่ะ อ่า พวงมาลัยดอกไม้นั่นเอง พวงมาลัยดอกไม้นะคะ ภาษาอังกฤษว่า flower garland flower garland เด็กๆลองออกเสียงตามครูฟางสิคะ flower garland ต่อไปนะคะคำศัพท์คำนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะคำศัพท์คำนี้ก็คือคำว่า mother mother เด็กๆลองออกเสียงตามครูฟางสิคะ mother แปลว่า แม่ ต่อไปค่ะ อ่า อันนี้ก็คือ ลูกสาวนั่นเองนะคะ ลูกสาวภาษาอังกฤษว่า daughter daughter เด็กๆลองออกเสียงตามครูฟางสิคะ daughter แปลว่า ลูกสาว ต่อไปค่ะ son son เด็กๆลองออกเสียงตามครูฟางสิคะ son แปลว่า ลูกชาย คำสุดท้ายค่ะเด็กๆ เป็นน้องเล็กนะคะกำลังเอเอเลยค่ะ คำนี้นะคะก็คือ baby baby เด็กๆลองออกเสียงตามครูฟางนะคะ baby แปลว่า เด็กทารก เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับคำศัพท์ในวันแม่แห่งชาติที่ครูฟางนำมาฝาก เด็กๆได้ฝึกออกเสียงตามกันบ้างไหมเอ่ย เมื่อเด็กๆหยุดอยู่ที่บ้านแล้วก็อย่าลืมทบทวนบทเรียน แล้วก็มาฝึกออกเสียงภาษาอังกฤษกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฟางต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ